สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิพามาใส่เบ็ดคือเก่าแหละครับผม สิเป็นเหยื่อเขียดครับ แต่มาฮอดหมายมื้อนี้ก็ฝนตกพอดี ก็สิได้ใส่จักช่วงค่ำๆ แล้วครับผม ก็ติดตามเด้อครับ สิหมานบ่หมาน ฝนกำลังตกครับผม มาฮอดหมายพอดีฝนตกครับ ฝนก็บ่ทันเซาตกครับพี่น้อง หลังแรกเอาแล้วครับ ครับ ใส่ไว้เลาะกระท่อมเลยครับ เสียงดิ้นตุ้มๆ อยู่ กินเลิกบ่น้อ กินบ่เลิกครับ อุ้ย ขออนุญาตเอาปลาก่อนนะครับ กินบ่เลิกครับ เอาขึ้นมาเรียบร้อยครับผม ใส่งามๆ ครับ เกือบหลุดครับผม พอดีถ้าฝนเซาตกได้ยินเสียงดิ้น โอ้ หมานนะครับ ติดตามไปเรื่อยๆ เด้อครับเด้อ สวัสดียามมื้อเช้าครับ บรรยากาศมายามเบ็ดครับผม วันนี้หมอกหลายหลายครับ นำท่งนา หลังนี้ครับ มีโตอยู่ปะเนาะ เหยื่อเขียดครับผม อู้ อยู่ครับ กินแล้วบ่ ใส่งามๆ ครับผม ใส่ไงงามๆครับ นี่อ้วนครับ เออ หมานแล้วครับเช้านี้ แต้มที่สองเช้านี้ครับ เหยื่อเขียด ยามเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ได้ปลาสองตัวครับผม เหยื่อเขียดครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม